สมิจจตุสัพพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปันนรโสยถามณิโชตโสยถา สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโร วินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสะนิจังพุทธาปจายโนจัตตารโอธรรมวาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
ครับผมสวัสดีครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ ทุกทุกท่านเหมือนเดิมตามเช่นเคยเด้อนะครับพ่อแม่พี่น้องสู้คู่สู้คน เออ บ่ได้มีหยังหลายเมื่อนี้ ถ่ายกล้องไปวนตลาดไปจังซี่ละ ที่ไปตามหาพ่อใหญ่บองเอ้า เฮ้ย พ่อใหญ่บองอีหลีเฮ้ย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 จริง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  สวัสดีครับ
เอา เอฟ ซี มาเจอกันอีกแล้ว
จะอีกเหรอ
เอามามามาร้อยหนึ่งกันถึงจะบอกหวย
เออ เดี๋ยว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 ไปไปไปจอดตรงนั้นดิไปเข้าไปในวัดไหมในวัดดีกว่าไหม
เข้าไปในวัดก็ได้
ในวัดก็ได้นะเดี๋ยวไปนอนเดี๋ยวไปนอนในวัดนะ
เออ
โอ้ตายละตายละเจ้าเนาะไปครับผมเพื่อนบอกให้ผมไปรอในวัดพอดี เอฟ ซี วันนี้ โอ้เพื่อนมันบอกว่า เอฟ ซี วันนี้ เอา เอฟ ซี ก็ เอฟ ซี ตอนนี้นี่นี่จอดข้างนี้ก็ได้นี่เดี๋ยวจะไปขายแถวๆนี้แหละ เจ้าจะเพิ่งออกมาเด้อให้ค่อยออกไปก่อนเด้อเด้อเด้อแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงท่านผู้ชม เออ พ่อตาบ้องแล้วผมพ่อตาบ้องแล้วท่านผู้ชมเอ้ยเดี๋ยวไปนั่งคุยกันตรงนี้แหละ เออไป เพื่อนยางมากพอดีโอ้ข่อย ข่อยหัวตั้งกล้องข่อยเห็นเล่าอีหลีว่ะโอ้ยไปท่านผู้ชมโอเคครับตามนั้นครับผมไป สวัสดีครับผมท่านผู้ชมสวัสดีครับเป็นไงบ้าง
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงสองสองหนึ่งห้าเก้าเจ้า
เอาพูด
เข้าเข้าไหม
ถูกไหม
ก็เจ้าให้มันมันเข้าอยู่มันมันสองหนึ่งไงแล้วก็เราเถียงกันเรื่องพศสองห้าสามแปดมันเข้าสามแปด เข้าอยู่ดิ เอฟ ซี บอกว่าหนุ่มอาร์ม ช่วยไปตามตะบ้องทีหน่อยมีคนโอนเงินมาให้เนาะมีคนโอนเงินมาให้
ไหน
เอฟ ซี อยู่ เอฟ ซี บอกว่าโอนเงินมาให้ตะบ้อง ฝากให้หน่อยสามร้อยบาทดีอ่า อ่า
เอานี่นะสามสามร้อย
นี่ของ เอฟ ซี อวยพรให้ เอฟ ซี ด้วย
ขอให้ เอฟ ซีถูกหวยถูกหวยงวดนี้นะ
เออ อ่า
ห้าสามหนึ่ง
เออ
สามสามเก้า ผิดผิดแต่เลขเลขงวดที่แล้วคือ
<laughs> เอาอย่าง
งวดที่แล้วมันออกห้าสองหนึ่งสามสามเก้าแต่งวดนี้ออก
เดี๋ยว เดี๋ยวเบื้อง งวดนี้ได้มาห้าสามหนึ่งสามสามเก้าใช่ไหม
แม่ใช่แล้ว
เดี๋ยวให้ไล่เรียงเสียงภาษาดีๆนะท่านผู้ชม เอฟ ซี เดี๋ยวขยับไปหน่อยดิขยับไปหน่อยอ่า เดี๋ยว เอฟ ซี ทุกๆท่านนะกับเกี่ยวกับตาบ้องเนาะ งวดที่แล้วตาบ้องให้มาสี่สองหนึ่งแล้วก็ห้าห้าเก้าแต่มันเข้าสองหนึ่งแล้วก็ผมเถียงกันกับตาบ้องเรื่องพศสองห้าสามแปดมันก็เข้าสามแปดนะอ่าจริงๆแต่งวดนี้ตาบ้องคือห้าสามหนึ่ง
ใช่
กับสามสามเก้า
ข้างล่างสามเก้าด้วย
สามเก้าด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็คือว่าแยกแยะออกออเดอร์ห้าสามหนึ่งกับสามสามเก้าโอเคตามนั้นนะครับ
รางวัลที่หนึ่งนะ
เออ
รางวัลที่หนึ่งหกตัวนะห้าสามหนึ่งสามสามเก้านี่
อ่า อ่า
แล้วมันจะออกวันที่ห้าที่สี่ด้วย อ้าวคอยดูสิ
<laughs> เอาเหรอเอาจริงเอาจริงจริงเหรอ
เออ จริงเหรอ เออจริง
มี เอฟ ซี บอกว่าตะบ้องเป็นไงบ้างสบายดงสบายดี
สบายดีอยู่
ช่วงนี้ไปขอเงินตรงไหนบ้าง
ก็เดินขอตามตลาดบอกหวยนี่แหละ
นั่นวะ
เออก็ฝันไว้
บอกบอก บอกเขาถูกไหม
ก็ถูกด้วยก็บอกเหมือนก็บอกตัวเดียวนี่แหละ
ตัวเดียวเลยเหรอ
ตัวเดียวนี่แหละเขาชอบนั่งแหละ
เอาจริง เอาจริง
เออก็เดินบอกตัวเดียวด้วยไม่บอกหลายตัวด้วย
อ่า ครับ
เออ
อืมเป็นไงบ้างเขาอยากถามว่าเอ้ยอาร์มหนุ่มอาร์ม ตาบ้องเพิ่งจบจากอะไรนะที่ว่าจริงๆเหรอเขาอยากรู้ไง
อ๋อ
เป็นไงมันจบจากอย่างนะ
ก็ บัตรประชาชนผมหายครับ บัตรประชาชนผมชื่อนายสำราญสังเขป
ครับผม
เป็นคนชาวสหรัฐสัญชาติไทย
ไม่ โอ้ยกูดีดิ
ชื่ออีกชื่อหนึ่งชื่อนายสอนสงทองนายสอนสนธิ
อ๋อ
เป็นคนสหรัฐสัญชาติไทยนั่นแหละ
เป็นคน
สอบสอบบรรจุแต่ที่นี่ได้อันดับเกียรติ
เป็นคนสหรัฐ แต่สัญชาติไทย
ใช่
อืมไม่สัญชาติลาวด้วยเหรอ
ไม่หรอก
ไม่หรอกวะ
ใช่
ออกสัญชาติไทยอืม เป็นเป็นไงบ้างแต่เรางวดนี้ห้าอะไรนะ
ห้าสามหนึ่ง
สามหนึ่ง สามสามเก้า
สามสามเก้า
แยกแยะด้วย
ไม่ต้องแยกแยะซื้อตรงๆเลยสามสามเก้า
แล้วก็ห้าสามหนึ่งด้วย
ห้าสามหนึ่งไม่ต้องซื้อ
เอ้า ทำไมอ่ะ
จะไปซื้อทำไมห้าสามหนึ่งมันข้างหน้าสามตัวหน้า
เอ้า อ๋อก็คือให้เน้นสามสามเก้า
เออให้เน้นสามสามเก้า
แต่ก็ไม่แน่ เอฟ ซี เขาก็เน้นเหมือนเดิมเลยเขาก็หาเหมือนเหมือนครั้งที่แล้วครั้งที่แล้วก็สามตัวหน้าสี่สองหนึ่งแต่มันออกสองหนึ่งไงมันออกสามตัวหน้าไงมันออกตัวหน้าไงสองหนึ่งไง
โอ้ สองหนึ่งนะ
ไม่เนี่ย ถ้าสามหนึ่งอาจจะออกมาเต็มๆก็ได้เด้มันอาจจะสลับกันเด้แต่ก็ให้ เอฟ ซี ไปแยกแยะเอาเนาะ
เออใช่แต่เลขท้ายสามตัวคือสามสามเก้า
อ่าเนาะ สามสามเก้า
คอยดูตัวเดิมนี่แหละ
คอยดู
คอยดู
คอยดูใช่ไหม
คอยดูฝีมือตะบองฝันแม่นด้วย
ฝันเอาเอาช่วงนี้ฝันไม่ทำทำจริง
ก็ฝันด้วย
ฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
ฝันเมื่อคืนฝันดีๆนะ
อ่า
ฝันว่าเราก็นอนหลับเทียบหลับไปนั่นแหละ
ครับ
ฝันว่ามีหุ่นยนต์ไซบอร์กชื่อหนึ่งชื่อหนังหนาเป็นหุ่นยนต์ไซบอร์กรุ่นเก่าด้วย
ครับ
ที่ลูกน้องเคยหนีไปแล้วมันสร้างขึ้นมาแต่ผมเป็นคน แต่มันสู้กันดั้มไม่ได้ กับ
อ๋อสู้กันดั้มไม่ได้
ใช่
อ๋อเอาต
เป็นรุ่นเก่าด้วย
ตะบองเนี่ยชอบกันดั้มเหรอ
ไม่ใช่เป็นคนสร้างด้วย
ไม่เป็นคนสร้างด้วยเป็นคนสร้างกันดั้มมา
เออ ใช่
อือหือ
ถ้าพวกบางคนเขาก็รู้จักดรเพียนดรสลัมดรสติแต่
อ่า
ดรบอง
ครับดรบอง
หรือสมองคนคุณจริยะ
โอเค
ก็คนคนนี้นี่แหละ
อืม
ก็ผู้สอนหมอด้วยที่ในในโลกนี้
เมื่อตะกี้เนี่ยผมตั้งกล้องมาเนาะผมก็ว่าจะตั้งกล้องว่าตามหาตาบ้องเจอพอดีเป๊ะเชฟเชฟปะเลยแหละ
ก็เดินหาขอตังค์เดี๋ยวนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว ลองยิงแขวมึงนะ ให้ เอฟ ซี บ้างกัน ว้า แขวเหลือเหลี่ยมเดียวแล้วนี่
อ้าวก็นี่ฝีมือต้นหอมนี่ข้างๆกันข้างๆเลยเลยนี่มือเอ
อะไรอ
ไม่ใช่เอหรอกคุณเอ
อืม คุณเอผมก็ได้เอาเงินบางเพราะ
จีบจีบผมตั้งแต่ผมอายุสิบสามจนเท่าเดี๋ยวนี้นี่แหละ
ไม่ท่านผู้ชมเดี๋ยวเล่าให้ฟังคือผมก็ได้นำเงินมามอบให้ตาบองเด้อขอบพระคุณมากๆนะครับมี เอฟซีท่านหนึ่งที่โอนมาเพราะว่าไม่ได้มีใครโอนมาให้เลยท่านผู้ชมเพราะว่าคือตาบองเพื่อนเขาบอกมันหลายมันก็ทั้งเลขสองสามชุดนอนเออบางทีว่าให้ค่ากับข้าวไว้เก็บไว้กิน
ขอบพระคุณมากครับ ค่ากับข้าวผมก็ไปซื้อข้าวสารนั่นแหละ
กินไหม
ที่กินด้วย
อืมจะตาบองอยู่กับใครเนี่ย
ก็อยู่คนเดียวด้วย
อยู่คนเดียวแล้วลูกเมียไม่มีเหรอ
ลูกเมียไม่มี
ทำไมถึงไม่มีตอนเมียไม่มีทำไมไม่เจอ
ก็ก็ก็ ไม่ใช่หรอกก็คนที่จีบผมมันดูมากไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีใครกล้าจีบผม
เอาทำไมเพราะอะไรอ่ะถึงถึงไม่กล้าจีบตาบอง
เอาก็ดูที่ฟันผมนี่
อ๋อเหรออ๋อ
ฝีมือเขาทางนั้นแหละ
อืม
ผู้สาวนั่นกันผู้สาวนั่นเห็น
ผู้สาว เออผู้สาวเอ็ดเห็นผู้สาวเอ็ดบ่
ยิ้มผู้สาวเห็น นี่เห็นว่าห้อยห้อยเงียบนี่
เออ
แตกมาเงียบได้เขามาเงียบอยู่คือเขาอยู่นี่
เป็นหยังบ่แม่นเป็นหยังตาบองคือบ่มีเมียบ่มีลูกบ่มีหยังเพราะหยังก่อนก่อนที่จะมาเดินของเงินนี่ไปทำอะไรมาก่อนเคยทำงานอะไรมาก่อน
ก็จะทำงานเป็นยามที่บิ๊กซีร้อยเอ็ดและก็
โอเค
ไหมไทยร้อยเอ็ด
ไหมไทยร้อยเอ็ดอ่าโรงแรมไหมไทย
ชื่อเข็มชาติใช้แต่ใช้ชื่อเข็มชาติสังฆศิลานั่นแหละ
อ๋อ ไม่มี เอฟ ซี หลายท่านเขาบอกว่าเออหนุ่มอาร์มไปตามตะบ้องหน่อยอยากจะถ่ายทำตะบ้องหน่อยว่า เออสงสารแกเออทั้งแขนแกก็เป็นอย่างเงี้ยด้วยแต่ก่อนเจอใหม่ๆยังไม่เห็นเป็นอย่างนี้เนาะ
นี่ก็ฝีมือคนคนที่จีบผมนี่แหละ
คนที่จีบเจ้า
เอ
อ๋อ
อ มันลงทุนซื้อเครื่องเขียนมาหักด้วย
อ๋อครับผม เนาะ
ถ้าถ้าผมเอาคนนี้จะเป็นไง
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
พี่ ผมจะเหลือชีวิตมันกลับถึงสหรัฐไหม
เอางี้เอางี้ มี <laughs> อะไรนะจะเหลือชีวิตกับสหรัฐไหม
ใช่
มีตั๋วเครื่องบินหรือยัง
ยังไม่มี
อ๋ออันนี้ต้องทำพาสปอร์ตไปไหมเนี่ยหรือไงหรือเราเป็นคนที่นั่นอยู่แล้ว
ดูดาวดวงที่ศูนย์นะพี่อามก็อยู่ดาวดวงที่ศูนย์ตามผมมาดาวดวงที่สี่ด้วย
เออ
เออนี่ดาวดวงที่สี่หนีหนีพี่อามมานี่แหละ
เอาจริงอ่ะ เอาจริงอ่ะเออ
เออมันออกทั้งกาแล็กซี่เลยนะพี่อาม
อืมตายแล้วปากไปคอกาลาซี่แล้วทีนี้ <laughs> เออ
มันมีสามเจ็ดดวงนะกลุ่มนี้
สามสิบเจ็ดดวง
ดวงดาวดาวโลกมีทั้งหมดสามเจ็ดดวงแต่ละกลุ่ม
อืม อืม
แต่อยู่ทางทิศเหนือกำลังไปบุกเบิกอยู่กันน้ำบิ๊กไปบุกเบิกบุบุกเบิกอยู่เพราะเผื่อมีการคนในประเทศจะได้อพยพกันไปอยู่ที่นั่นด้วย
ครับ อืม ไม่ไม่ไม่เดี๋ยวจะถามตะบ้องหน่อยว่าที่ฝันเนี่ยฝันเกี่ยวกับเรื่องอะไร
อ๋อก็ฝันเกี่ยวเห็นหุ่นยนต์เนี่ยมันตัวเดิม
กันกันดั้มตัวเดิมเหรอ
อืม
อ๋อเอา
มันสู้กับกันดั้มเนี่ย
แล้วแล้วแล้วมันสู้เป็นแบบยังไงมันมีนำบง
เป็น
number อะไรไหมมันมันสู้ยังไง
มันไม่มีนัมโบมันก็ฝันเหมือนเดิมนี่แหละกันดั้มมันก็กันดั้มก็ชุดเดิมด้วย
อ่า ฝันเหมือนเดิม
นึกว่าใช่เป็นกันดั้มชุดแปดคู่มันก็ตัวใหม่แต่นี่เป็นตัวเดิม
อืม อืม พาผมไปถึงกันดั้มแล้ว อ่ะ
เอามีจริงๆนะถ้าก็ลองนี่พี่อามซื้อแว่นใส่กันดั้มมานะ
ครับ
แล้วเอามาถ่าย เอฟ ซี นี่ถ่ายเห็นกันดั้มด้วย
อืม
เอามาถ่ายเอาเอานี่เราวางไว้หน้ากล้อง เอฟ ซี นี่แล้วถ่ายรูปจะเห็นกันดั้ม
ครับ ครับ
ยืนด้วย
ครับ
ก็สร้างไว้เพื่อป้องกัน
อืม
กาแล็กซี่อื่นบุกรุก
ครับ
บุกรุกเราที่นี่ได้สร้างไว้เพื่อป้องกันตัวด้วย
ครับผม
ตอนผมไปเรียนที่สหรัฐก่อนสงครามโลกครั้งที่สองผมก็พาไปด้วย
แล้วสงครามโลกครั้งที่หนึ่งไปไหน
สงครามโลกที่หนึ่งผมก็อยู่ที่ประเทศไทยนี่แหละ
แต่ว่า ประเทศไทยเอาไม่ได้ไปอยู่สหรัฐเหรอ
ไม่ผมไปไปเรียนที่สหรัฐก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วย
อ๋อ
กลับมานั่นแหละ
อืมเนาะ โอ้โห
ก็สอบบรรจุได้เกียรตินิยมระดับหนึ่งด้วย
เอา เอาจริง
ก็จริงนั่นแหละ
โอ้โหสุดยอดมากครับ
เรียนตีโทเอกตีโทเอกตั้งหลายรอบด้วยดูประวัติได้ในสอนในสอนสุนทรในสอนสุนที่
โอ้โห อืม แล้วอยากถามว่า ไม่มีลูกไม่มีเมียอย่างเงี้ยเนี่ย เผื่อ เอฟ ซี เพื่อนบอกว่าอย่างงี้อามเดี๋ยวพี่จะเป็นเป็นเมียพ่อใหญ่บ้องเองจะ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 รับไหวไหมจะจะรับสมัครคนจีบไหมหรือยังไง ยังยังเปิดใจรับไหมหรือยังไงต้องบอกผมก่อน
ไม่หรอกแก่แล้ว
เอาทำไมอ่ะทำไมทำไมไม่ไม่ไม่เปิดใจรับอ่ะเพราะว่าเผื่อเผื่อมี เอฟ ซี ผมก็อยากจะจีบตาบ้องนะอยากจะเออเห็นตาบ้องโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้ไง
เอฟซีที่บ้านก็คือหมอเอนั่นแหละ
เออ อ๋อ
รู้
ไม่ก็ก็เขาก็อยากรู้ว่าเออตาบ้องอยากเออเผื่อเผื่ออยู่โดดโดดเดี่ยวเดียวดายอย่างนี้อยากจะหาครอบครัวสักคนไหมอะไรประมาณนี้อย่างนี้ไง เออ
ผมเก็บฟันไปเคี้ยวข้าวอยู่กว่า เล่มเดียวก็พอแล้วแค่นี้แหละ เดี๋ยวเล่มเดียวก็พอแล้วเอพอแล้วเอ
แขวเพิ่นเหลือเหลี่ยมเดียวอีหลี อืมเนาะจริงใช่ไหมเหลือเหลี่ยมเดียวก็กินกับกินข้าวเคี้ยวข้าวอยู่นะ
เออ
อืม ไม่เผื่ออยากมีคู่ชีวงชีวิตดีๆเออเผื่ออยากมีคนปรึกทรงปรึกษาอย่างนี้ไง
โอ้ย
อืม เผื่ออยากมีคนปรึกทรงปรึกษาว่าเออตาบ้องเพิ่นกระโดดเดี่ยวเดียวดายมานานแล้วเนาะเออนอนกอดตัวเองมาโดนโดนโดนอะไรไหมเอออะไรประมาณนี้ไงเออก็เผื่ออยาก
ถ้าเป็นคนชื่อเอก็มาได้
ใช่ไหม
ใช่
แล้วก็ต้องต้องต้องรับสภาพ
และเอมด้วย
ตาบ้องให้ได้ใช่ไหมว่าเราเป็นแบบนี้นะเราอยู่คนเดียวนะ
ใช่ เขาเขารู้อยู่เขารู้จักกรรมพืชผมหมดเลยเขาเขาจีบผมตั้งแต่ผมอายุสิบสามสิบสี่สิบห้านู่นเลย
อ่า อ๋ อ อ่า
คนคนนี้
อืมใช่ไหม
ใช่คนชื่อเอหมอเอนี่แหละ
เอออ่า นะหมอเอนะ
เออ
นี่แม่ค้าลอตเตอรี่เหมือนกัน แม่ค้าลอตเตอรี่เป็นไง
ไม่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 ค้าลอตเตอรี่ก็นักร้องที่
แม่ค้า แม่ค้าลอตเตอรี่ที่ไหนล่ะ แม่ค้า
บ่บ่บ่ยบ่อยบ่ไหวดอก
เจ้ามานั่งไกลๆผมข่อยเลย มานั่งนี่นะ เดี๋ยวสิได้เบิ้งเลขน้ำเจ้าน้ำ มา มานั่งเลยดิแม่ค้าก็มาเลย ครับผมมามานั่งน้ำกันนี่นั่งน้ำกันนี่นั่งเขากล้องกันนี่ มามามานั่งเขากล้องกันกัน มาคอยนั่งนี่นะอย่าเขากล้องน้ำ นั่งข้าวก่อนนั่งก่อน อ่ะ เจ้าสนใจตัวไหนแบบไหนจังไหน
เว้ยห้าห้าสามหนึ่งสามสามเก้าเนี่ย
กับ ห้าสามหนึ่งสามสามเก้ามีไหม มันเอาซะหกตัวเลย
เอาสามเก้ามีไหมเลขท้ายสองตัวถูกอยู่
อ้าว อ่าสามเก้านะเริ่ม มีแต่สามแปดไหม
เขาซื้อไปหมดแล้วสามเก้า
เออ มีหนึ่งหนึ่งหาสามบอข้างหลัง
สามเก้า
หนึ่ง นี่นะเจ็ดหนึ่งเก้าเลยล่ะ
เดี๋ยวเพิ่งฉีกอย่าเพิ่งฉีกเดี๋ยวคอยดูก่อน
อืม
เจ็ดหนึ่งเก้าไม่ชอบ
อืม
เอาเลขที่มีเลขเลขที่สวยหน่อยสิ
เลขตัวไหน
เดี๋ยวหารางวัลที่สองให้หารางวัลที่สองให้ยังไม่ไปเราขายได้อยู่แล้ว
มันจะไปแล้ว ถ่ายได้แล้ว
หารางวัลที่สองให้
เจ้ามานั่งใกล้ใกล้กันอีหลีอีหลีนั่งไกลๆนะ ไอ้เพิ่นเพิ่นว่า
เดี๋ยวจะช่วยอุดหนุนด้วย
บ่มีเมีย
ช่วยอุดหนุนด้วย
อืม
อะไรอะไรอะไรใบนี้นะ
ก็แล้วแต่เจ้าเจ้าดึงให้ค่อยเลย
เอาหลายใบหน่อยนะ
หลายใบเอาใบเดียวตัวน่ะ
โอ้ยใบเดียวไม่สิซื้อบ่เอาใบเดียวมันเก็บใบน้ำบ่
ห่วย หามันเป็นดวงของข่อยเด้ฮะเจ้าจับข่อยข่อยโดนใบนึงมันก็ถือกันได้เนาะ
เอาใบเดียวเอาใบนี้เหรอเพื่อนเนาะ
เอาใบนี้นะข่อยข่อยสิดึงเนี่ยจะคือว่าข่อยใบข่อยดึง
เออยัง
แปดเก้าเก้าแปดเจ็ดเอ้ย
เห็นไหม เก้าเก้า
เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าอ้าวผู้สาวเจ้า
เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้า
แป๊บหนึ่งเด้อ
เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้า
เดี๋ยวขอไปเอาเงินมาให้แป๊บหนึ่ง
วันที่สอง
แป๊บหนึ่งเจ้านางอยู่นี่ฝอยอยู่ผู้เดียวกัน
เออเก้าเก้า
ให้เพิ่นนั่งฝอยอยู่ผู้เดียวแล้วก็ไปเอาเงินใหม่เพิ่นซะก่อน
แปดเจ็ดหนึ่งเก้า เลขที่ออกสามสามเก้ากับใจ ตัวเก้านี่แหละครับ ซื้อไปบ้างนะ อยากกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมหรือเปล่า ห้าสามหนึ่งสามสามเก้า
ฮะ ห้าสามหนึ่งสามสามเก้า
เออรถถึงงวดวันที่สิบหกมกรานี่แหละ
เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้า
ปีสองพันห้าร้อยสามเก้า
เดี๋ยวเดี๋ยว มันหนึ่งธันวานี่จะสิไปปลาไปหอสิบหกมกราให้อีหยังกูนี่
เออ พอพอ
เออ
ไปไปมึงไปที่ประเทศไทยเนี่ย คุณแม่อยู่อยู่ถามถามพี่น้องอยู่พุ่นเนี่ย
โอ้ เอาเอ๊ะ ปฏิทินอยู่นี่นี่ก็คือของหนึ่งธันวาเนาะวันนี้เนาะแล้วปฏิทินประเทศไทยเป็นไง
เออ ไปไปที่อยู่กรุงเทพมัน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 เดือนมกราเด้
ครับผมครับ
มามาหน่อยหนึ่งมาของเอฟซีท่านเลย
<laughs> หายแล้วอันนี้เงิน
อันนี้ของฝากของฝาก
เงินเอาเลข
เฮ้ยซื้อหลายๆก็ซื้อเนาะแผ่นเดียวเนี่ย
เจ้าดึงให้คอยตัวเดียว
เอาไปซื้อเรื่องหลายไปก็ว่าเอาใบเดียวเลยเนาะ
กับใบเดียวมันจะถือกเอาใบเดียวดีกว่า
เอาเอาอีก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 
บอข่อยบ่เอาแล้ว
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
ให้เพื่อนได้ขาย นี่นะ ตกลงมาคุยกันก่อน ปฏิทินบ้านเฮานี่เลขมันออกงวดนี้นี่มันออกของวันที่หนึ่งท่านว่านี่เจ้าปลาไปยังสอดสิบหกมกราคม
เอา เจ้าว่ามันเดือนไหนนี่
เอ้าเดือนนี้เดือนพฤศจิ
เอาแต่มึง มันพีเพื่อจีอย่างเงี้ยนี่
ฮะ
งวดที่คอยบอกเจ้ามันหนึ่งมกราเด้เจ้าเจ้าเปิดมึงดีๆแล้วเขาเขาเขาโอ้ย
ตายแล้วอ่ะที่นี่
วันที่สองมกรา
ตัวไหนกว่า
คอยบอกเจ้าที่มันออกห้าสองหนึ่งสามสามเก้ามันออกสองมกราเด้
อันเนี้ยหาสามหนึ่งเนี่ยสามสามเก้าของงวดวันที่หนึ่งท่านว่านี่สี่ฮอดนี่
โอ้ย
ขอยจึงได้มาถามเจ้าเจ้าสิปาไปหอดยังสิบหกมกรามันโดน เข้าใจปะ เจ้ายังพูดเดียวนี่ <laughs> เจ้าไรกันลังไรมึงอ่ะ เองไง
นาฬิกาผมมันตรงดีนาฬิกาผม
<laughs> แต่นาฬิกาจะแต่
เป็นนาฬิกาข้าวบอลดี
นาฬิกาเจ้า
นี่ต้องต้องเอาแว่นแว่นกันดำมาใส่ใส่มองหันแล้วก็ทีเดียวเห็นแว่นกัน
โอ้ ต้อง ต้องเอาแว่นนะครับมาขยายดูนะถึงจะเห็น
บอกว่าเห็นว่าแว่นกันดำร่องหนนาฬิการ่องหน
นาฬิกาละหน
ของกันดำเนี่ย
อ๋อโอเค
อะไรเห็นให้
โอเค
อะไรเห็นให้
จะเรียนไหนมั้ย
อะไรเห็นให้ซื้อให้
ต้องใส่ นาฬิกาล่องหน
ผมเดี๋ยวเห็นอยู่นี่
จะเรียนบ่
เออเดี๋ยวเห็นอยู่
จะมองแล้ว
นี่นะ
จะมองแล้วจะมองแล้ว กี่คน
ห้า
กี่โดนเนาะ
ห้า
หายัง
ห้าโมง สามห้า
เฮ้ยท่านผู้ชมเอาจริงๆห้าโมงสามสิบห้าจริง เรื่องจริงนี่นาฬิกาผมห้าโมงสามสิบห้า เอ้าจริงแต่บัง
จริง
เหมือนรู้นะเนี่ยเจ้าดูดวงอาทิตย์หรือเปล่าเนี่ย
บอกไปดูมึงดูอาทิตย์
เจ้าก็หู
เอาสลองเอาแว่นกระดำไว้ไปไปกล้องกันเด้อ
เออ
ล่องกว่าไอ้ไอ้อามเอาแว่นกระดำซ่องเห็นเด้อมันเห็นลงหัวใส่ผมใส่ไปนี่มีมีมีนาฬิกาของขัดของทวดพร้อม
โอ้ ปาด
เออของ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 เอเชียนาฬิกาเอเชียที่เอเชียนั่นแหละผมใส่ไป
เออ เออ
แขนนี่ก็มี
เออ โอ
มันลองห้นไหม
มันลองหน
เออ
ปัดทีโทบัดทีนี้มันลองหนแล้ว
เอาพวกนั่นล่ะอยู่ลาตินอเมริกามีขายเด้อทวีปลาตินอเมริกามีขาย
อ่า อ่า
นาฬิกาแบบนี้
อืมเอา สรุปเลยเจ้าจะไปใส่ตอนนี้
กาไว้ไปกินเขา
กินเขาเนาะโอเคขอขอบคุณอ่า
อืม อ่ะอีหยังก่อนมามึงไงกันนะ มึงไงกันนะนะจะถือวันที่สองบ่มาหากันบ่ได้เด้
นาฬิกา รางวัลที่หนึ่งเจ้าก็อวยพ่อเห็นมาถึงแล้วรางวัลที่หนึ่งได้เปียงตั้งดิ
บ่มันมาถือรางวัลที่หนึ่ง
เอา บอกเอฟซีตัวไหน
เก้าเก้าแปด เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้าออกรางวัลที่สองนี่เก้าเก้าแปดเจ็ดหนึ่งเก้า
ข่อยไม่ได้เกิดหรอกข่อยบอกต้องเร็วดิไม่ได้เกิดหรอก
รางวัลที่สอง
เอา อองสิ สรุปให้ เอฟ ซี ฟังงวดนี้ตัวไหนกว่า
ห้าสามหนึ่ง สามสามเก้า
ห้าสามหนึ่งสามสามเก้าโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกับตาบ้องคนข้ามกาลเวลา <coughs> อย่างอย่างนี้แม่นอยู่ดิ เวลาบางคันนี่หาโมงสามสิบห้าบาทถืออีหลีแม่นอีหลีเออเพิ่นเบิ่งนาฬิกาหลองหนของกันดำปะ
บ่
อ้าว
ผู้ที่สร้างขึ้นมากับไทยบิวลาตินอเมริกาน่ะแต่ว่าสร้างเขาเทศพิเศษ
อ่า
ใส่แหล่ข้าวบอลอยู่ส้นท่านที่สุด มันบ่ได้ไขล้านไหม
ครับอืม
เข็มบางย่อมเป็นบ่แม่นมันตัวปรับเด้
ครับ
เข็มบางย่อมคือตัวปลดล็อกการใส่นี่จะอะไรที่หูรหัส
ครับ ครับ
จะหมุนไปหมุนมาหมุนไปหมุนมาหลายทิศนะ
ครับผม
เรื่องที่ถอดออกได้
ครับอืมเนาะก็ถือว่าสรุปไปแล้วเนาะตาบองเนาะอืม
แม่น
ไปที่นี่หลังจากก่อนท้ายคลิปเราจะสิไปย่างขอเงินผู้ใดบ่นี่
ขวาอยู่
ขอไปตามตั้งแต่ที่พ่อเจ้าขอปุ๊บเจ้าสิแลกกับอีหยัง
ใกล้เศร้าได้แล้วอีแต่แต่
บ่ว่า บ่แม่น ตอนลักษณะสมมติว่าเอาสมมติข่อยเป็นร้านค้านะข่อยเป็นร้านค้านะ สมมติวิธีการขอเงินเจ้าจะได้ของเนี่ยเอาสมมติข่อยเป็นร้านค้าเนี่ยข่อยก็นั่งเห็นของอยู่นี่ เอาจะจะลองขอเงินมึง
สวัสดีครับคุณผู้หญิงครับตะวันขอปัจจัยห้าบาทสิบบาทได้ไหมตะวันจะบอกหวยใหญ่ให้แค่นี้แหละ
มาที่นี่ผมว่าเขาจะตอบว่าไหน บักกว่ากูนี่
ขอบคุณครับก็อย่างนี้แหละเออ
ว้าวอ๋อ อ๋อแล้วกันนะคุณผู้หญิงใช่ไหมเอาสมมติว่าผมเป็นคุณผู้ชายเอา
เออ ก็ว่าคุณผู้ชายครับตะวังขอปัจจัยจะห้าบาทสี่บาทได้ไหมตะวังจะบอกหวยใหญ่ให้แค่นี้เลย
เอาสมมติ แล้วแล้วส่วนใหญ่เขาเขาเขาตอบว่าไง
เขาก็ยื่นให้ก็บอกตัวไหนบางคนก็ถามว่าตัวไหนสามสามเก้างวดนี้งวดจะถึงนี้
เอาตัวไหน วันนี้วันนี้ อ๋อ
ตัวเดิมนั่นแหละตัวเดิมที่เคยออกด้วย
อ๋อเป็นแบบนี้นี่เองนะครับก็ถือว่าโอเคเนาะ วิธีการ
ลองลองลองพี่อาร์ม
ไม่มีไม่มีคำใหม่เหรอคำใหม่ในการขอเงินตามร้านค้าอะไรอย่างเงี้ยบ่มีคำใหม่บ่บ่มี
ไม่ ไม่มีคำใหม่
ไม่มีคำใหม่ว่า สวัสดีครับตะบ้องนะครับเนี่ย
บ่บ่มี
บ่มีแบบนี้บ่
เออ
บ่มีเก็กลงเก็กรอจักหน่อยบ่หรือได้ทำบางที
บ่บ่มีเจ๊กลงเอาสิไปเจ๊กล้อกับไผเจ้าแบบนี้
บ่ <laughs> บ่แม่นเอาจังซี่ สมมุติว่าเจ้าพ่อผู้สาวร้านค้างามๆจังซี่
อืม
ลักษณะการบอกของเจ้านี่ คือเจ้าคือคือคือเจ้าเห็นวะเป็นผู้สาวที่งามเว้ยเจ้าสิหวังได้ในการไปขอเงินเขา
อืม คุณผู้หญิงครับคุณผู้หญิงคนสวยขอปัจจัยห้าบาทสิบบาทได้ไหมแต่ว่างจะบอกเลขใหญ่ให้
เออ
แค่นี้แหละ
ก็แค่นี้แหละ
แค่นี้แหละ
ก็คือแล้วแล้วเขาให้ไหม
บางทีเขาให้บางทีก็ว่าไม่มีหรอกลุงก็ขอบคุณมากครับ
อ๋อพูดพูดเพราะๆเลย
พูดเพราะ
โอ้โหตามตามหลักเราเห็นผู้หญิงสวยๆแล้วก็ต้องพูดเพราะธรรมดานะ
ใช่
แต่ว่าสวยจริงไหมสวยจริงไหม
สวยจริงสู้หมอเอไม่ได้หรอก
สวยจริงอะ หมอหมอเอสวยกว่า
สวยแบบซาดิบด้วย
<laughs>
นี่ไง นี่
อันนี้สวยแบบสาธิต
นี่ฝีมือนะฝีมือ
ถึงนึ ถึงได้เป็นแบบนี้
เออฝีมือหมอเอ
อ๋อหมอเอ
นี่ไงฝีมือหมอเอกับต้นหอม รู้รู้ไหมพี่อาร์มพี่อาร์ม
ครับ
คนที่ชื่อต้นหอมนั่นแหละเป็นคนทำนี้แล้วเย็บเย็บตรงนี้มันมาออกหรือยังมาออกแล้วกลัวกลัวคนอื่นว่าใช่ดันเป็นคนขายน้ำมะพร้าววัน
เออเออ อืม แล้วแล้วเดี๋ยวนี้แขนเนี่ย
แล้วเวลาผมไปซื้อไอติมแล้วเอาของผมด้วยนะ
อืม
ซื้อไอติมหน่อยแม่หนูอยากกินไอติม
ครับ ครับ
มีเงินห้าบาทก็เอามีเงินเจ็ดบาทก็เอา
อืม แล้วทีนี้อยากถามว่า
โหด ผู้หญิงที่จีบผมมีแต่คนโหดทั้งนั้น
ยังเจ็บไหมเดี๋ยวนี้
ไม่เก็บข้างในมันเชื่อมกันแล้วแต่ตัวนี้มันไม่เชื่อมด้านนอก
ตรงนี้เดี๋ยวนี้กระดูกมันโผล่กระดูกอันนี้หรือหรือหรือเป็นหนัง
นี่กระดูก กระดูก
พูดไงมันหักหรือยังหรือมันไม่หัก
ห่างแล้ว
หักแล้ว โอ้เนาะ ไม่น่าเป็นอย่างนี้เนาะพูดถึงเนาะตามหลักนะเจ้าไปกีบเขาดิแม่นปะเขาก็เลยโหดใส่เหรอหรือไง
ใช่ ไม่ได้จีบเขาเออ
อ่าบ่
ไม่ได้จีบเขาเขาจีบผมผมอาย
<laughs> ก่อนก็อยากอายกัน <laughs> เล่นอะไรนี่
ก็จีบมาราธอนเกินไปเกินไป
อ่าอ่า
เออ
อืม
ก็จีบตั้งแต่ผมอายุสิบสามสี่สิบห้าปีนู่นแหละ
อืม
จนเท่าทุกวันนี้
ครับ
จนผมอายุก็ได้ถ้าถ้าผมไม่ได้ผู้สูงอายุคงได้นานแล้ว
ครับผม
จีบผมตั้งแต่หลังสงครามโลกครั้งที่สองเสร็จสิ้นนั่นแหละ
จีบตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สอง อ่าสมัยผู้สาวจีบตาบองตั้งแต่สมัยสงครามโลกครั้งที่สองครับผมปฏิโท
ผมไปเรียนก่อนสงครามโลกครั้งที่สองด้วย
เรียนที่ไหน
เรียนที่โรงเรียนเองเจิลกับมหาลัยออกฟอร์ด
อ๋อแองเจิลมาออฟฟอร์ด
ที่ดาวรุ่งที่ศูนย์ด้วย
อืม
ก็เปิดดูช่องศูนย์สองศูนย์สามนั่นแหละจะเห็นผมตอนแตกออกเป็นเด็กหลายคนนั่นแหละไปเรียน
เปิดดูช่องศูนย์สองศูนย์สามด้วยนะครับท่านผู้ชม
จานดาวเทียมของผีอะไรของผีอะไรนั่นแหละ
อ่า นะครับเอาเอาสำนี้แหละ
ครับ
แล้วก็ อ่ะช่วยย้ำหน่อยว่าตัวไหนนะ
ห้าสามหนึ่ง
ครับ
สามสามเก้า
ห้าสามหนึ่งสามสามเก้าของวันที่หนึ่งธันวาคมนี้พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนี้นะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยกับตาบ้องคนข้ามกาลเวลานะครับซึ่งเกี่ยวกับฝันเรื่องเกี่ยวกับกันดั้มเนาะอะไรประมาณนี้ตัวเดิมตัวเก่าเนาะโอเคครับผมท่านผู้ชมวันนี้ผมหนุ่มอาร์มคนเดิมนะครับกับทางตาบ้องนะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนรบกวนท่านผู้ชมมามากพอแล้วนะครับสำหรับวันนี้
ใช่
เดี๋ยวไปเจอกันใหม่เนาะเดี๋ยว
ครับ
วันที่ขอยมาหาเจ้าขอยต้องมาตามหาเดี๋ยวตามหาขี่รถวนหาเอาดิ
อย่าอย่าไปนี่เดี๋ยวจะไปวนทางบุญบุอยู่แต่มาช่วงเวลาซ้ำนี่แต่แต่เห็นตื่นมาเปิดมือช่องศูนย์หนึ่งเด้อ
อืม อืม <laughs>
ช่องศูนย์หนึ่งพี่อะไรอาจารย์ที่อะไรแต่เห็นตาบองตื่นมายางตาบองมายางขวานี่ละนาออมสินนี่ละไปเสียนี่ละ
โอเค ได้ ได้
ก็มาหอนมานี่ละ
ได้โอเคโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็
ถือวันที่สองงวดกว้านก็ไม่ให้บ่ให้กันดิบ่ให้ดิจับให้ถือวันที่สองงวดนี้ก็จะถือเองนี่
เจ้า เจ้าต้องอวยพรข่อย หรืออวยพร เอฟ ซี ทุกคนที่เพิ่นเบิ่งเจ้าตอนเนี้ยถ้าเจ้าอยากได้เงินดีๆอยากให้มันไถ่แบ่งไปเจ้านะเจ้าต้องอวยพรให้เพิ่นถึงรางวัลที่หนึ่ง
เอ้ยก็ลองที่นี่ก็บอกแล้วไปหาซื้อเอาที่ละ
เออเอาเอาซ้ำนี่แหละข่อยว่าซ้ำนี่แหละ
เอาลองขางเคียงไปหาซื้อเอาที่ละก็บอกแล้วเออ
เออได้ได้บ่ใช่ปัญหานะครับท่านผู้ชม
เอานี่ของเจ้านี่มันถือวันที่สองนี่เก้าแปดแปด
กับ
เจ็ด
เจนหนึ่งเก้า
เจ็ดหนึ่งเก้านี่เลย
โอเคเอาตามนั้นแหละว่าว่ากันวันที่สองกันวันที่สอง
เออ เออ
เออ
ฉันฉันอะไรแล้ววันที่หนึ่งมัน มันบอกว่าเสียหรอกตัวมากกว่า
มันบอกโอ้
มากกว่าเลขออก
เออเอาเอาตามนั่นแหละผู้ชมเนาะเอาโอเคครับเอาเอาแค่นี้นะครับผมท่านผู้ชมได้บอกนัวหัวหัวกันไปเรียบร้อยที่เรียบร้อยแล้วนะครับกับผมกับตะบ้องคนข้ามกาลเวลาเนาะเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวผมจะมาถ่ายกันวันไหนจังไหนไหน ก็ต้องมาตามเบื้องวันแล้วสิพอเล่าบอแบบใดจังไหนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันแล้วกันหนุ่มอาร์มคนเดิมมาวินชาแนลน้องน้ำชาแนล บ่าวแพ็คชาแนลป้าตาคนมีเซนส์หรือว่าท่อทองแหล่คนเดิมนะครับขอให้โชคดีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมสวัสดีครับตะบ้องสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โชคดีครับ โอเค